ระเบิดเถิดเทิงนั้นนั่นไง ดังดังกว่าความรักของใครๆจะบอกเธออย่างนี้เรื่อยๆไป บอกซ้ำๆจะไม่หยุดรักเธอ
โอ้โห นี่อาเชิญนั่งเลยค่ะคุณตุ้ยนะคะ AF3 ของเรา
วันนี้น้องทีนรู้สึกว่ามีคู่แข่งขึ้นมาในบัตรดลนะครับ
ผมไม่เคยแข่งกับใครอยู่แล้วครับ
เขาดูดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับ
ยอม
ถูกต้องค่ะ
ผมชอบผลงานเพลงของเขามากๆเลยนะครับผม
เขาร้องเพลงอะไรครับ
สองใจเลยนะเธอ
อกหักไม่ว่าแล้วใครจะบอกว่าบ้าอย่างนี้ไอ้บ้าไอ้บ้า แล้วเวลาคอนเสิร์ตตุ้ยเต้นอย่างนี้ป่ะ
คล้ายๆพี่
พอเลย
คล้ายๆด้วยคล้ายอย่าคล้ายเลยดีไหมพี่ว่า
ตุ้ย AF3 เนี่ย เพลง KFC
นี่อย่านะเขาเล่นละครด้วยกันนะ
รักต้องซ่อม
อ๋อรักต้องซ่อม
ดูประจำโถ
แจกเกินการเต็มเวที
แอนดูประจำเลย
ดูประจำ
วันไหนวันไหน
ดีครับสนุกดีครับ
วันไหนวันเสาร์ป่ะ
วันเสาร์
ครับผมวันเสาร์ครับ
กี่โมง
บ่าย 2 โมงครับผม
โอ้
แทนโคคูณไง
โอ้
แทนโคคูณเรา
แต่นี่จริงๆตุ้ยเขาก็แบบว่าหน้าขาวไม่ได้ตัวดำเนอะแต่ฟันเขายิ้มมาเขาก็ขาวเนอะ
โอ้ยฟันเขาสวยไม่เหมือนนั่นฟันยื่น
แล้วที่ ฟันขาว
ขาวไงปกติแบบว่าต้องดำหน่อยเวลาเห็นจะเห็นฟันขาวแล้วนี่เขาก็ขาว
ฟันขาวสนุกไม่หนุกฟันเหลืองอะ
รักพ่อ ต้องรักพ่อ
ใส่สีเหลืองใส่สีเหลือง
ไม่ได้ตังค์ซื้อเสื้อ
โอ้ก็เลย
ไม่รู้จะทำไง
ได้ฟันแดง
แต่รักได้ทุกวันนะ เพราะเห็นเหลืองทุกวันไง สงสัยเพื่อน
รักทุกวัน
เดี๋ยวสิให้พูดหน่อยแล้วเล่นกับพี่เท่งเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับแล้วก็ฝึกสมาธิมากๆครับเพราะว่าพี่เท่งชอบ มีอะไรตลกตลกขำๆ
มันรั่วดิมันเหวอไอ้เนี่ย
เขาเรียกเขาตีบทแตก
แล้วก็ต้องมากั้นขำเวลาเข้าฉากกับพี่เท่งเขา
เขาวางตัวผมเป็นพี่ใหญ่แล้วเอาตุ้ยมาเป็นน้องคนกลางแล้วเอาแชมป์
ครับ
เป็นน้องคนเล็ก
แชมป์ไหนอ่ะ
สังเกตหน้าตาจะคล้ายๆกันเป็นเดียวกันเป็นพี่น้องกัน
ไอ้ที่มาแทนพวกคูณอะไรใช่ไหม
นั่นแหละรักต้องซ่อม
เอ้าพี่โหน่งก็ไม่ได้เล่น
สองป่ะ
บ่าย 2จะดู6 โมงเช้าก็ได้
ไอ้ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่น
เหรอ
ทำไมฮะทำไมไม่ได้เล่น
ไม่รู้เขา
บทปัญญาอ่อนไม่มีอ่ะ บทปัญญาอ่อนไอ้แนวหอยโข่งอะไร
ได้อย่างเดียว
อ๋อไอ้หอยโข่งโข่ง
เขาเล่นในแนวเดียว ไปเล่นหนังก็เล่น พอพ้นจากก็ไปเป็นหมาขี้เลื้อนเลย เขาชอบแนวนี้
เสียโอ้ไม่เหลือไม่เหลือตุ้ยคะตุ้ยชอบสะสมอะไรบ้างไหมคะ
ก็
โอ้โหเปลี่ยน
<laughs>
โทนมากเลย
อ๋อตุ้ย
ชอบแบบว่าสะสมเพราะว่าอย่างเราจะชอบแบบว่าบางทีสะสมแบบตู้เก่าๆตู้โบราณอะไรอย่างเงี้ยของเก่า
ของผมนี่ชอบความเร็วครับแล้วก็เลยชอบแต่งรถแล้วก็เลยมีหนังสือรถเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาพี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับเขาซื้อมาให้บ้างเราซื้อเองบ้างอะไรเงี้ย
โอ้นี่ไม่ลงทุนเลยแฟนคลับซื้อให้ตลอด
ใช่ฮะแล้วก็
เขารู้ว่าตุ้ยชอบไง
ใช่พวกโมเดลรถพวกรถบังคับอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยเหมือนกันโหน่งเขาก็ชอบ
ใช่ไหมเมื่อกี้คุยกับพี่
รถ
สะสมรถเหมือนกัน
ไปที่บ้านเลยเต็มตู้เลย
สะสมของโบราณนี่แค่เมียก็เต็มแล้ว
โอ้ย เมียนี่หมากเทียม
หมากเทียมก็มี
อาจารย์เด๋อชอบสะสมของโบราณไหม
ไม่ชอบอะครับ
เหรอ
ก็สะสมพวก
ไม่อะไรทุกอย่างได้อะไรมาผมก็เก็บไว้หมด
เก็บไว้หมด
จะเป็นของโบราณของอะไร
ก็สะสมของพี่เด๋อเนี่ยแหละครับ
ครับก็มาเอาไปต่อ
อ๋อรอของ
จริงๆมีแต่พวกของใหม่ๆมากกว่าพวกหมวกพวกแฟชั่นมากกว่า
เหรอหมวก
ทำไมต้อง
เป็นหัวล้านไง
อ๋อ
ผมพี่เบนชอบใส่หมวก
ชอบใส่หมวก
ผมสะสมหอย
หอย
เดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลย
บอกให้กลัวจะถาม
ไปเหรอทีนสะสมอะไร
ไว้
ภาพเก่ากับพวกพระเครื่องอะไรพวกนี้
พระเครื่อง
ใช่
ผมไม่กินน้ำมันแย่เหรอทีน
ทำไม
ไม่ใช่เครื่องรถนะ
ไม่ใช่รถเครื่อง
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ติดแก๊สไป
พระ NGV
แล้วพี่ส้มสะสมอะไรคะ
บาปแล้วเนี่ยบาป
ชอบ
หัวเก่า
มันก็เหมือนไม่เชิงสะสมนะแต่เป็นคนที่เห็นหมวก
หมวก
เห็นหมวกแล้วจะชอบซื้อ
เอาก็เหมือนกันสิเนี่ย
หมวกเก็บแต่ว่าชอบไม่ได้หัวล้าน
พี่เท่งสะสมอะไร
ผมสะสมความดีครับ
โอ้ยเอาจริงจริง
เอา
นอกจากความดีเอาที่มันเป็นรูปธรรมที่แบบว่าเห็นได้เป็นสิ่งของเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะสมอะไร
ไม่ได้สะสมอะไรเลย
สะสมความสกปรกไม่ได้สิ่งของขึ้นมา
ถ้าเป็นรูปธรรมแล้วคือไม่สะสมอะไรเลยเพราะใจมันฝักใฝ่แต่ความดีสะสมความดี สร้างสรรค์ให้สังคม
แบบพระเอก
ล้างภาพอย่างรุนแรง
พระเอกมาก
พาลูกไปด้วยเข้าวัด
ดีแล้วพาลูกไป
เป็นพยาน
หาพยาน
ให้ลูกรับรู้
จริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นแล้วแต่คนชอบเนอะสไตล์ไหนก็สามารถสะสมกันได้หรือว่าจะสะสมความดีอย่างพี่เท่งก็ได้ไปวางระเบิดดีกว่านะคะตุ้ยขาวันนี้เราก็มีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมดเนี่ย8แผ่นป้ายด้วยกันค่ะแล้วด้านหลังของแผ่นป้ายก็จะมีจำนวนลูกระเบิดเอาไว้ทั้งหมด17ลูกด้วยกันนะคะรวมของแอนอีก1ลูกก็เป็น18ลูกค่ะวันนี้ตุ้ยก็เลือกทีละแผ่นป้ายมอบให้พิธีกรแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านรวมไปถึงตัวเองด้วยก็จะเหลืออยู่1แผ่นป้ายนะคะแผ่นป้ายนั้นเราจะเรียกว่าบอมหมู่ค่ะบอมหมู่ก็หมายความว่าก็เข้าทุกคนหมดเลยนะคะยกเว้นพี่คนหนึ่งนะคะเข้าใจแล้วนะ
ครับผม
งั้นเราไปวางระเบิดกันเลยค่ะพี่เท่งก่อนเลยนะคะตุ้ยค่ะเลือกแผ่นป้ายไหนให้พี่เท่งอะไรเหมาะเหมาะเลือกแบบเหมาะเลย
โซดาสิงห์ครับ
ทุกหยดซ่าโซดาสิงมาที่พี่โหน่งบ้าง
เอา
อะไรเหมาะกับพี่โหน่ง
เอาอะไรให้อ้วนครับ
เอาทาเป็นรู้พี่ทาเป็นรู้
มาที่พี่ส้มค่ะ
คาเมล่าครับ
คาเมล่า อาจารย์เด๋อแผ่นป้ายไหนดี
แหมมีสายสิญจน์ไหมเนี่ยป้ายสายสิญจน์เนี่ย ให้กัน
ทิวลิปครับ
ทิวลิปเห็นเหนื่อยมามากแล้วอยากให้หลับสบาย
ใช่
ยังไม่ต้องก็ได้
ออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟมาที่พี่ทีนบ้างอะไรดี
เอาเป็น พาราแคบครับ
พาราแคบ งั้นของตุ้ยอะคะของตุ้ย
เป็นเบอร์กามอตแน่นอนครับ
เบอร์กามอตนะคะ
เพราะฉะนั้นบอมหมูคือ
ไทยประกันชีวิต
อ้าวมา
อ้าวออเดิร์ฟของพี่เพชร เกโลหนึ่งสองสาม
ของพี่ส้มครับ
โอ้โห
สวยตลอดกาล
มาดู
สบายแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
ของอาเด๋อของอาเด๋อ
เอาหนึ่งสองสาม
สองลูก
ของพี่โหน่งของพี่โหน่ง
เอาหนึ่งสองสาม
ลูกระเบิดเหลืออยู่ 11 ลูกค่ะตอนนี้
3 ป้าย
3แผ่นป้ายเท่านั้นนะคะดูอะไรก่อนดีคะ3แผ่นป้าย ไทยประกันชีวิตนะคะเป็นบอม
สังเกตไหม
ค่ะ
นี่พี่เท่งโดนทุกวันเลยอ่ะ
อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะ
ทุกฤดูกาล
บอมหมูกี่ลูก
มาดูบอมหมูกี่ลูกคะ
1 2 3
4 ลูก เหลือ7ลูกนะคะตอนนี้ลูกระเบิดมาลุ้นพร้อมกันเลย2ป้ายนะคะ
เบอร์กามอตให้คุณตุ้ยนะครับดึงนะเบาๆเบา
ของพี่เท่งโซดาสิงห์1
ไม่ต้อง
2
3
1 2 3 4 5 6
โอ้
6 ลูกค่ะ
พี่เท่งโดนทุกฤดูกาล
วันนี้เขามีโอกาส10 ครั้งนะ
ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะทบทวนว่าสะสมกันไว้กี่ลูกบ้างนะคะ1ลูกก็จะมีแอน1ลูกพี่ส้ม1ลูกพี่โหน่ง1ลูกนะคะพี่เพชร1ลูกน้องทีน1ลูกน้องตุ้ย1ลูกนะคะ2ลูกก็มีอาจารย์เด๋อ2ลูกค่ะ4ลูกก็เป็นบอมหมูนะคะและ6ลูกก็เป็นพี่เท่ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อว่าใครจะเข้าโดมไปแล้วโดมระเบิดบ้างกับระเบิดเถิดเทิงค่ะ
ระเบิดเถิดเทิงนั่นไง ดังดังกว่าความรักของใครๆจะบอกเธออย่างนี้เรื่อยๆไป บอก ซ้ำๆจะไม่หยุดหยุดรักเธอ ระเบิดเถิดเทิงนั้นนั่นไง ดังดังกว่าความรักของใครๆจะบอกเธออย่างนี้เรื่อยๆไป บอกซ้ำๆจะไม่หยุดหยุดรักเธอ
มาลุ้นกันต่อกับระเบิดเถิดเทิงนะคะว่าวันนี้ใครจะโดนระเบิดนี่ก็ต้องทบทวนกันก่อนเลยตามจำนวนลูกระเบิดที่สะสมกันเอาไว้นะคะน้อยๆ1ลูกก็จะมีแอน1ลูกนะคะส้ม1ลูกพี่โหน่ง1ลูกพี่เพชร1ลูกน้องทีน1ลูกน้องตุ้ย1ลูกนะคะ2ลูกก็จะเป็นอาจารย์เด๋อค่ะ4ลูกบอมหมูนะคะและ6ลูกพี่เท่ง มาฟังกติกาสำหรับรอบนี้นะคะน้องตุ้ยค่ะมีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมด 18 แผ่นป้ายด้วยกันด้านหลังของแผ่นป้ายก็จะมีรูปภาพหน้าของพวกเราทุกคนตามจำนวนลูกระเบิดที่ได้สะสมกันเอาไว้วันนี้น้องตุ้ยก็สมมุติว่าเลือกมาทีละแผ่นป้ายนะคะแผ่นป้ายแรกเปิดมาปุ๊บเจอหน้าตัวเองเข้าก็ต้องเข้าไปอยู่ในโดมนะแต่ว่าโชคดีนะคะว่าโดมไม่ระเบิดค่ะน้ำส้มสเปลชนะคะจากมินิเมทก็จะมอบทองคำมูลค่า 10,000 บาทค่ะ และถ้าเกิดว่าสะอาดสะอ้านหล่ออย่างนี้ไม่เลอะเทอะเปื้อนเลยนะก็เชิญทางด้านนู้นเลยค่ะเครื่องปรับอากาศอีมิแนนนะคะอีมิแนนเย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกมอบเครื่องปรับอากาศอีมิแนนให้1เครื่อง แรกกัน
เพลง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 เลือกป้ายไหนดีเพราะว่าดีทุกป้ายครับ
ใจตัวเอง
3K ครับ
3K แบตเตอรี่ค่ะ
ครับใครเยอะสุดครับวันนี้
พี่เท่งค่ะ
1 2 3
บอม
โอ้ยน้องตุ้ยเรา
ยืนทำไมล่ะครับ
บอกแล้ว
บอมหมูนะคะอ้าวเดี๋ยวใจเย็น
ก่อนเข้า
แสดงว่าเดี๋ยวน้องตุ้ยค่ะอาจจะโชคดีได้นะถ้าเข้าไปแล้วก็ไม่ระเบิดนะคะก็รับไปเลยนะทองคำมูลค่า 10,000 บาท ซึ่งไม่แน่อาจจะไม่โดนก็ได้นะคะ
ต้องเลือกสลัก
ขึ้นอยู่กับสลักครับผม
ใช่แล้วค่ะหมายเลข1 2 3 4 5เลือกหมายเลขไหนดีคะ
หมายเลขอะไรครับ
1ครับ
หมายเลข1นะ1 2 3อ้าว
โดนแล้วล่ะ
มาโดนแล้วมาโดน
โดนแล้วล่ะ
ตุ้ยแก่แล้วอ่ะ เลยนะคะเป็น หมายเลข1เลยแต่วันนี้เลยน่าเสียดายนะอุตส่าห์มีสิทธิ์ได้เข้าไปลุ้นในโดมแล้วนะคะ
ไม่ได้อะไรกลับไปเลย
น้ำส้มสเปซจากมินิเมตก็เลยอดมอบทองคำให้เลยนะคะมูลค่า 10,000บาท
ตัวเองโดนคนเดียวไม่ยอมไง
เครื่องปรับอากาศอิมิแนนอิมิแนนเย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกก็เลยไม่ได้มอบเครื่องปรับอากาศอิมิแนนให้เลยนะคะวันนี้น่าเสียดายมากๆเนาะโอ้โห นะขอบคุณมากสำหรับตุ้ย AF3 ค่ะ
ขอบคุณครับ
และวง
ยูนิตี้
เรามาดูภาพหลุดๆแบบ happy happy กันดีกว่า แล้วอย่าลืมเติมความสุขให้กันทุกวันนะครับ มากันที่มุกแรกครับ
ไม่ได้เว้ยหรืออยากทำเครื่องเล่นการเสียงว่าพังทำไมกันว่าจะฟังสุนทราภรณ์
มาดูลีลา dance ของคุณโด่งกันบ้างครับ อันนี้ช่วงเริ่มต้นนะครับ
เอาเพลง
แม่แค่มาบอกครับ
ยามหมูสาปากาจังอะใครร้อง
เพลงช้าก็เต้นได้ครับดู จังหวะเริ่มเร็วขึ้นครับแม่ท่าปลาโลมานะครับ
เอาเพลงมัง
ไม่ถนัดร้องอะถนัดเต้นแล้วร้องต่อนะ
เอาไปไหม
อกหักไปว่า บ้า
อย่างนี้ต้องเรียกว่าผีแดนเซอร์เข้าสิงแล้วครับคุณโหน่ง
เอาไป
มาที่มุกสองกันบ้างครับ มาดูคุณเท่งแกล้งคุณโหน่งกันบ้าง ในฉากนั้นคุณโหน่งต้องพูดและคุณเท่งต้องปิดปากครับ แต่เดี๋ยวดูครับ นี่ครับโดนเข้าไปเต็มๆครับ
พ่อมหาเขาบอกไงต้องแกล้งทำเป็นจำไม่ได้
อ๋อไม่รู้เรื่องไง รู้แล้วเป็นวันอะไร
เอา จริงเหรอครับพี่
เอ้าจริงนี่
วันอะไรครับ
อ้าววัน
มาอีกแล้วครับ <laughs> เริ่มไม่ค่อยพอใจแล้วครับ
รู้แล้ว